สวัสดีครับพบกับผมปีชาเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจนะครับเทคนิคนะครับการดูแลเครื่องเกลือนะครับ Hayward Aqualife นะครับเพื่อจะได้ใช้งานอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับแล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับวันนี้นะครับเสนอตอน เมื่อค่าเกลือนะครับที่หน้าจออ่านเป็นนะครับ 2.70 ครับหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เป็นทศนิยมแบบนี้นะครับ เรามีวิธีการแก้ยังไงแล้วมันหมายความว่ายังไงนะครับปกติที่เราคุ้นชินนะครับ เราก็จะเป็นหน่วยอย่างเช่น 2.70 ก็จะเป็น 2007 นะครับ ถ้ามันขึ้นหน่วยแบบนี้ก็คือมันจะเป็น ppm นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ล่ะ มันต้องมีการถูกปรับเซตที่หน้าจอนะครับโดย Diagnostic ที่นะครับสลับไปอีก หน้าจอในโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้น 2.70 นะครับก็จะเป็นตัวนี้มันจะจริงๆแล้วมันจะเป็น ppt นะครับหรือเขาเรียกว่า ทางนี้ตัวนี้ก็คือกรัมต่อลิตรนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือมิลลิกรัม ต่อลิตรนะครับอันนี้อยากให้เข้าใจวิธีการแก้ไขนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่า Diagnostic ของเราตัวแรกเลยนะครับตัวที่เป็นอุณหภูมินะครับซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันนะครับเราปรับไปเป็นอีกโหมดหนึ่งซึ่งเป็นองศาเซลเซียสนะครับให้เราปรับกลับมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคเราจะเห็นตัวเลขมันขึ้น 2.7 อยู่นี่คืออ่านค่าเกลือบางคนไม่คุ้นชินอาจจะงงนะครับเราแก้ไขยังไงนะครับเราอาจอยากให้มันเป็น 2007 เหมือนเดิมนะครับโอเคไปที่ auto ก่อนนะฮะ โอเคไปที่ auto เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เครื่องมันทำงานนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องทำงานแต๊กกันนะโอเคเครื่องทำงานเสร็จเรียบร้อยนะเราไปที่ Diagnostic ตัวนี้นะครับ ไป back ไปหน้าจอถัดไปคือหน้าจอนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นอุณหภูมินะครับองศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับโหมดที่เป็นกรัมต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเราให้เราเปลี่ยนนะครับโดยการโยกไปที่ super chlorine นะครับ1ครั้งโอเคแล้วก็ back กลับขึ้นมาที่ auto เหมือนเดิมนะครับตัวเลขจาก28ก็เป็น82นะครับองศาตัวนี้จะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับคราวนี้นะครับเรา เปลี่ยนนะครับ ปุ่ม Diagnostic ตัวนี้ไปนะครับโอเคตัวเลข ก็จะกลับมานะครับ โอเค นะครับเป็นตัวเลข 2007 ถูกต้องไหมครับ นี่ก็จะเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆเท่านั้นเองนะครับแล้วพบกับผมพิชานะครับในตอนถัดๆไปนะครับเกี่ยวกับการเซตค่านะครับเครื่องเกลือ Hayward นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ